เราอยู่ใกล้ไปไหม
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นมาก็คือ1วัน1,800อารมณ์ก็จะเม่นไผละจ้ากับลูกสาวเบลนี่ละจ้า1,800อารมณ์อีหลีตื่นเช้ามาสิวันหนึ่งก็อารมณ์ดีวันหนึ่งก็รู้สึกหงุดหงิดจ้าว่าเพิ่นสิเป็นหยังสงสัยสิเป็นเม่นได้บุ <laughs> ไม่ใช่หรอกทุกคนก็แบบอยากเล่นอยากมีเพื่อนเล่นน่ะเนาะก็เลยเป็นอารมณ์แบบนี้แหละแล้วก็ต้อง entertain ไปโอ้ยปานในสิวันจันทร์เนาะฉันสิส่งลูกฉันไปเรียนหนังสือ <laughs> เอาไปไว้นำคุณครูบุละจ้าจังอยู่ดีมีของเล่นมีเพื่อนเล่นเนาะทุกคนวันนี้ก็มี บุรุษไปรษณีย์มาส่งของนะจ๊ะเป็นทุเรียนแล้วก็มังคุดขอบคุณพี่สาวใจดีจากจันทบุรีมากๆเลยนะคะที่ส่งทุเรียนมาให้กินแล้วก็มีมังคุดด้วยส่งมา2กล่องใหญ่เลยพี่สาวบอกว่าให้ไปแบ่ง ป้าแล้วก็เด็กๆที่บ้านกินด้วยนะทุกคนพี่สาวเบลก็ออกไปทำธุระเอาใบเลื่อยไป ทำอะไรให้หลวงตาที่วัดก็ไม่รู้ทุกคนก็ไปกับพี่เขยแล้วก็จะแวะมาเดี๋ยวพอดีละพี่สาวแวะมาก็จะได้มาเอาทุเรียนกลับบ้านไปให้ป้ากินด้วยนะทุกคนเบลก็มาเปิดดูว่าข้างในมันสุกหรือยังพาทุเรียนกับพาบ่เป็นดอกจ้าทุกคนค่ะงอๆแงๆไปเฮ็ดกับบ่เป็นได้ทุเรียนไม่ได้กินนานมากแล้วนะทุเรียนตั้งแต่ไปบ้านแม่วันนั้นแหละก็น้องซื้อมาใช่ไหมก็ได้กินอยู่พอกลับไปแล้วก็ไม่ได้กินแล้วบ่กล้าซื้อกินจ้าทุกคนเขาแกะไว้ถาดหนึ่ง450 300 600ปื๊ดทุเรียนอย่างมาแพงคักแพงเนี่ยจนเราบ่กล้าซื้อกินนี่ละก็ได้กินน้ำของฟรีเนี่ยนะ <laughs> เพิ่นจงไม่ให้กินกับว่าแอบไปน้ำเพิ่นเนาะทุกคนค่ะลูกนี้ที่อยู่ในกล่องอ่ะน่าจะแกะมาให้แล้วนะทุกคนมันก็สุกมากเลยอันเนี้ยสุกแบบเละเลยมันก็แตกออกเลยเนาะก็แบบลองเอามาแกะดูอ่ะทุกคนแต่มันก็อร่อยอยู่แต่ว่าใครชอบเละๆน่ะจะชอบมากเบลอ่ะเป็นคนชอบแบบกรอบนอกนุ่มในนะถ้าเป็นทุเรียนนะทุกคนกรอบนอกนุ่มในนี่จะอร่อยมากแบบโดนใจเลยแบบเนื้อไก่ฉีกอะไรเงี้ยเราก็แบบอุ้ยเลิศมากอะไรเงี้ยแต่ว่าไปซื้อบางทีเราเลือกลูกไม่ถูกจะเอาลูกนั้นเอาลูกนี้เงี้ยบางทีลูกมันเละเราเลือกไม่ค่อยเป็นนะเนาะต้องให้พี่สาวเบลทุกคนพี่สาวเบลเลือกทุเรียนเป็นเฮ็ดเป็นเบิร์ดชุดแนวแนวใดแนวอยากแนวกินเบลไม่ได้ครึ่งพี่เบลเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะกำลังนั่งปอกทุเรียนอยู่พี่เขยก็ขับรถมาพอดีนะทุกคนพี่เขยเบลเป็นคนที่ไม่ชอบกินทุเรียนไม่ชอบกินชะอมมากๆคันได้กินเนี่ยกินเขาบ่แซ่บกินเขาบ่ได้จักสองมือพุ่นละเพิ่นว่าแล้วก็เลยแบบว่าเบลก็ตะโกนใส่เลยว่าอย่าลงมาจากรถเด้อนั่งอยู่ในรถนั่นแหละก็ให้พี่สาวลงมาแทนก็เอามาหอบทุเรียนกันขึ้นรถนะจ๊ะถ้าให้พี่เขยเบลลงมาเนี่ยโอ้ยมีแต่ตอนปล่อยมวยกันแน่นอน <laughs> เพราะว่าทุเรียนแกไม่ชอบกินเนาะทุกคนคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะคนชอบก็ชอบคนว่ามันกินเหม็นก็แซ่บแต่ว่าบางคนอ่ะแบบกินแรงๆน่ะก็กินไม่ได้เลยตัวเบลเองอ่ะแซ่บซุแนวแล้วมีแนวใดบ่ที่มันบ่แซ่บ <laughs> บ่แซ่บแต่บักพริกกันแต่บักพริกก็ยังแซ่บเลยจ้า ตอนแรกว่าก็กะว่าจะแบบปอกทุเรียนให้พี่สาวโชว์ซะหน่อย <laughs> พี่สาวเบลก็เอาไปให้น้องอดินน้องอดินก็ไม่กินนะทุกคนน้องบอกว่ามันเหม็นยังบ่สิ้นซื่อๆดอก ถ้าชินแล้วเนี่ยมาแย่งกันกินแน่นอนค่ะ เพราะว่าทุกคนในบ้านก็คือแย่งกันกินนะทุกคนมันอร่อยอะเนาะแล้วก็กิโลละแพงด้วยนะนานๆก็จะได้กินทีแบบนี้เนาะพี่สาวเบลก็มาปอกตอนแรกว่าจะปอกโชว์กันนะทำไปทำมาเบลก็ทำไม่เป็นหรอก แต่พี่เบลอะทำเป็นไปสุราษฎร์แม่ก็ปอกให้กินมานี่พี่ก็ปอกให้กินปอกให้กินเองก็จะไม่ได้กินเนี่ยปาดแมนไปตะพื้นตะพื้น <laughs> พูดถึงแม่เนาะทุกคนเบลก็ไปอ่านเจอคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า ตอนที่เบลอยู่ที่นู่นเบลก็บอกว่าเบลคิดถึงแม่เบลอยากมาช่วยแม่อะไรแบบนี้ แต่พอมาเมืองไทยปุ๊บเบลไม่พูดถึงแม่เลยงงมากเขาบอกอย่างนี้แหละทุกคนงงอะไรก่อน <laughs> งงอีหยังค่ะเบลก็กับแม่เบลก็คุยกันทุกวันนะทุกคนคือขายของเนี่ยสตอกับไตปลาที่เบลเปิดเป็นรอบอาทิตย์ละครั้งเนี่ยก็จะใครล่ะเป็นคนทำให้ก็ต้องแม่ถูกไหมทุกคนก็แม่เป็นประสานงานให้ทั้งหมดแม่อยู่สุราษฎร์ก็คือคุยกันทุกวันแต่เบลเองไม่ได้มานั่งเล่าทุกวันว่าคุยกับแม่แบบนี้คุยคือมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตประจำวันคนคนหนึ่งอะเนาะที่คุยกับแม่ก็โทรหากันทุกวันเว้ยบางทีบางวันเบลคุยกับแม่เป็นชั่วโมงอย่างนี้ก็มีนะทุกคนแสดงว่าพี่ไม่ได้ดูคลิปเบลใช่ไหมว่าเบลไม่ได้คุยกับแม่คือคลิปก่อนๆที่ว่าเบลส่งผักหวานกับเขียดแห้งอ่ะที่พี่สาวเบลทำมาก็ส่งไปให้แม่นะทุกคนเอาก็เว้านำแม่อยู่ทุกวันเบลก็คุยกับแม่ทุกวันส่วนเรื่องผ่าตัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฮ็ดคือเก่าจ้าทุกคนค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมแม่ก็รอดูว่าแม่จิตใจแม่เนี่ยจะพาได้อีหลีบ่เพิ่นก็เป็นทรงยานๆนะเนาะคิดไปคิดมากอะรู้สึกว่าย่านผ่าแล้วก็กลัวว่าตัวเองจะกลับมาเดินไม่ได้ก็รู้สึกกลัวนะทุกคนเบลก็เว้าเบลก็พูดกับแม่นู่นนี่นั่นหลายอย่างนะทุกคนถ้ามันย่างบ่ได้อีหลีถ้ามันเจ็บแห้งๆอีหลีเนี่ยสุดท้ายมันก็ได้ผ่าอยู่ดีเฮาก็เว้าอยู่คุยกับแม่เบลก็คุยทุกวันไม่ได้ลืมนะทุกคนเมื่อวานนี้ก็สั่งนมแอนชัวให้แล้วก็โอวัลตินให้ก็คุยกับแม่ตลอดนะทุกคนเงินเดือนก็ให้ทุกเดือนเหมือนที่เคยให้มาบ่เคยทอดทิ้งเบลไม่เคยทอดทิ้งนะแต่มีช่วงอารมณ์หนึ่งตอนที่เบลเป็นวัยรุ่นน่ะเบลไม่ได้คุยกับแม่เบลมาคุยกับแม่ตอนที่ว่าเบลท้องนี่แหละทุกคนเบลท้องน้องอดินเบลคลอดลูกออกมาหน้าแม่เบลนี่ลอยมาความรักลูกอ่ะความรักที่บริสุทธิ์แม่กับลูกน่ะมันก็จะเป็นแบบทำให้เราคิดว่าแม่เนาะมันตัดกันไม่ขาดจริงๆสุดท้ายก็กลับมาหาแม่เหมือนเดิมอย่างที่เบลเคยเล่าให้ทุกคนฟังเบลไม่เคยทอดทิ้งนะทุกคนตั้งแต่คุยกันก็คุยกับแม่ตลอดเรื่อยมาที่เบลพูดเรื่องแม่น่ะเบลไม่ได้เอามาเป็นข้ออ้างนะทุกคนก็ช่วยกันจริงๆเราก็ช่วยกันจริงๆแล้วก็ ดูแลแม่จริงๆนะทุกคนในหน้าที่ลูกของเราเราก็ดูแลแม่เราอย่างเต็มที่เราก็เป็นลูกคนคนหนึ่งที่เราก็นึกถึงและอยากกลับมาดูแลแม่บ้างในสิ่งที่ขาดหายไปเฮาก็อยากกลับมาซอยเหลือเพิ่นในวันที่เขาล้ม เอ้าเห็นแม่ล้มอยู่ตรงหน้าแม่คลานอยู่ตรงหน้าก็สิบ่เอามือเงินมือไปซอยเพิ่นเนี่ยบ่จะไม่ช่วยเพิ่นหน่อยเหรอใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราไม่ทำแล้วอีกอย่างหนึ่งหน้าที่ภรรยาหน้าที่แม่ของลูกเบลก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องนะทุกคนบ่เคยขาดตกบกพร่องค่าทอกค่าเทอมเราก็จ่ายทุกอย่างนะทุกคนคือแบบมันก็จะมีหลายอย่างค่าใช้จ่ายหลายอย่างคุณไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ตรงนั้นยืนในจุดนั้นมันมีอะไรบ้างคุณมีเงินเยอะเยอะไม่เยอะแต่คุณบ่ได้เอาออกมาใส่เลยจ้าเราก็อยากให้ลูกเราได้ดีไปดีไปข้างหน้าอยากให้เรียนมองนั้นมองนี้บอกว่าโรงเรียนน่ะมันบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายใช่ค่ะมันมีโรงเรียนแบบรัฐบาลให้แต่ฉันก็อยากให้ลูกฉันไปเรียนเทควันโดอยากให้ลูกฉันไปเรียนภาษาอังกฤษมันก็ต้องใช้เงินไหมคะต่อเดือนมันก็ 2,000 ไหมคะสิไปเอาเงินมาแต่ไสคะถ้าบ่หาใช่ไหมล่ะมันมีอีกมากมันมีอีกเยอะถ้างั้นเบลไม่ตัดสินใจหรอกทุกคนไม่ได้เป็นคนตัดสินใจอะไรง่ายๆด้วยและอีกอย่างมันก็สะสมมาเยอะมันมีหลายเรื่องมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องเดียวนะทุกคนมันมีหลายเรื่องมากๆมันสะสมมันเยอะมันทำให้เราอยู่แล้วไม่มีความสุขหลายๆคนไม่มีความสุขเราก็ถอยออกมามันจะดีกว่าไหม วันนี้ตอนช่วงประมาณบ่าย4 โมงนะทุกคนเบลก็กับหลานแล้วก็อดินมาที่จะขับรถไปที่บ้านพี่สาวไปเอาบักม่วงจ้ะไปเอาบักม่วงขับผ่านก็เลยเห็นทั้งรถแห่จ้ะเขาเจ้าแห่งานบวชรถแห่คันบักไงก็พากันไปจอดเบิ่งแล้วขับมาอีกสักนิดนึงช่วงนี้มันเป็นประเพณีบุญบั้งไฟเนาะทุกคนช่วงหน้าฝนมันก็จะมีประเพณีบุญบั้งไฟเขาจะจุดบั้งไฟกันเมื่อวานเขาแห่บั้งไฟเบลไม่ได้ออกไปดูเพราะว่ากลัวว่าน้องอนาจะไม่สบายก็เลยไม่ได้พาไปวันนี้ก็เลยพาไปดูเขาจุดบั้งไฟจุดได้แป๊บหนึ่งจ้ะเขาก็เลยบอกว่าโอ้ยอย่าจอดรถขวางทางไรเด้อเขาแบบรถเราคันใหญ่ซาเล้งเราคันใหญ่อย่าจอดรถขวางทางนะรถมันขี่ได้เลนเดียวเอาจ้าฉันบ่เบิ่งก็ได้ฉันก็เลยพาหลานไปจะบ่ได้เบิ่งซ้ำกลับมาถึงบ้านพี่สาวก็มาเล่าไอ้บักม่วงยาย <laughs> ยายบอกว่าฝั่งเนี้ยดูแลได้ดีไปเอาฝั่งข้างนอกบ่เอาจ้าฝั่งข้างในเป็นตาแสบกว่ามันระยงระยางน่าอร่อยเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็สิจะบักกอกเนาะ <laughs> มาลักม่วงกูอีกแล้วอร่อยอร่อยไปแบบสองลูกนะทุกคนอยากกินบักม่วงดิบแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆโอ้ยคือสิแสบบอกละสมปากจ้าแล้วก็มาหาเก็บผักหวานด้วยนะทุกคนผักหวานเนี่ยป้าเก็บไปขายไม่เห็นป้าเบลวันนี้แกเก็บผักหวานแล้วก็ไปเลาะตามหมู่บ้านนะทุกคนไม่เห็นแกแล้วแหละเบลก็มาเก็บตามก้นก็พี่สาวเบลบอกว่ามันยังเหลืออยู่ไปเล็มๆเอาหน่อยมันมีอยู่แหละทุกคนก็เลยมาเก็บตามต้นนะทุกคนยอดที่มันแบบอ่อนๆยาวๆหน่อยแล้วก็มาเก็บเอาสักนิดนึงวันนี้เบลจะทำแกงเห็ดก็เลยจะเอาผักหวานไปใส่ด้วยวันนั้นซื้อหน่อไม้มาบ่ทันได้แกงดอกจ้าเจอเรื่องนั่นเรื่องนี้ดราม่าเรื่องนั่นเรื่องนี้โอ้ยข้อยก็บ่มีหอดอารมณ์เฮ็ดกับข้าวบุญละจ้า <laughs> ข้อยเมื่อยนำชีวิตเจ้าของก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวหน่อไม้ที่ซื้อมาแหนงหน่อไม้ที่ซื้อมาก็เลย เน่าทิ้งเฉยๆทุกคนบ่ได้กินซ้ำก็เลยเอาแต่เห็ดนี่แหละเอานู่นเอานี่ไปเบลพอเบลไม่ได้แกงเบลก็เลยเอาผักที่ซื้อมาน่ะเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้พริกเพิกหอมดงหอมแดงเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้หมดแล้วก็มาเก็บผักหวานใส่เห็ดใส่เอาไปซื้อเห็ดเข็มทองมาแล้วก็เห็ดเอาเรียกอะไรเห็ดหัวป้อมๆนิดนึงสีขาวนั่นแหละทุกคนแล้วก็มีเห็ดหูหนูด้วย3อย่างเอาผักหวานไปใส่น้ำจากแกงสดใส่น้ำปลาแดกเนาะเสียงสดฮ้อนๆคือสิแซ่บนะไม่คิดอย่างนี้นะเสียดายหน่อไม้บ่ได้กินซ้ำเจอแต่เรื่องดราม่าข่อยก็กินข้าวบ่ลงจนว่าจ่อยบ่ละเห็นพุงที่หน้าท้องเบลไหมทุกคนบ่มีเลยจ้าจ่อยแห้งโอ้ยแบบว่าแบบหุ่นแบบเริ่มเพรียวแล้วนะทุกคนนาก็เริ่มตอบเพราะว่าเครียดหลายจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะเนี่ยหยอกเล่นไม่เป็นหรอกค่ะทุกคนค่ะแล้วก็พยายามประคับประคองจิตใจของเราให้ดีขึ้นถึงแม้มันจะเจอเรื่องอะไรก็ตามเรายังมีตัวน้อยๆ2คนที่ยังเป็นกำลังใจให้เราอยู่เสมอและคนรอบข้างกัลยาณมิตรที่ดีทุกคนเบลจะไม่ท้อและเบลก็จะมีกำลังใจเสมอเรื่องไหนที่มันเป็นเรื่องดราม่าก็จะตัดออกไปเหมือนที่ทุกคนว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะที่ส่งมาให้กันแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีด้วยกันเสมอมาตั้งแต่อยู่ไกลจนกลับมาถึงบ้านนะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องอนามาที่บ้านพี่สาวทีไรทุกคนรองเท้าไม่ใส่ทุกทีก็อยากให้ลูกใส่อยู่นะกระถอดออกเราก็ย่างตีนเปื้อนไม่รู้น้องชอบเดินเท้าเปล่าหรือเปล่านะทุกคนน้องไข่หวานของเราโอ้ยพุ่นน่ะคอลเลกชันใหม่ costume ของนางก็คือแน่นมากนะทุกคนวันนั้นที่เบลมาเป็นปลอกคอสีเขียวเมื่อนี้เป็นสีส้มจ้า orange orange นะจ๊ะผู้ใดอยากกิน orange บ้าง <laughs> น้องไข่หวานของเราก็คือน่ารักนะทุกคนน้องชอบหยอกชอบเล่นด้วยกลับมาถึงบ้านเบลก็จะมา ทำแกงเห็ดนะทุกคนตอนเย็นกวาดบงกวาดบ้านเรียบร้อยเก็บขยงขยะให้มันเรียบร้อยนะคะบ้านของเราก็คือสะอาดสะอ้านเรียบร้อยก็มาเฮ็ดแนวอยากแนวกินสู่ลูกสู่หลานกินเนาะค่ะวันนี้จะทำแกงเห็ดซดน้ำโกโก้แซ่บๆใส่ผักหวานหอมๆเนาะทุกคนแกงแบบง่ายๆบ้านๆเลยแกงเห็ดก็คือแกงไม่ยากเลยทุกคนอาหารอีสานเป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆเนี่ยเบลเอาหอมแดงแล้วก็กระชายแล้วก็ตะไคร้โขกๆแบบพ่อเหล็กๆพ่อหยาบๆเนี่ยเอาไปตีพ่อโป๊ะๆเป๊ะๆแล้วก็เอามาคั่วแบบนี้ใส่น้ำปลาแดกลงไปผงชูรสได้หลายห่อนึงก็ยังดีเพราะว่าใส่หลายก็แซ่บหลายผู้ใดบ่ใส่ก็เอาแล้วแต่เลยนะผู้ใดบ่อยากใส่ก็บ่ต้องใส่ แต่ว่าเบลเป็นคนชอบใส่แม่นเบิดห่อ <laughs> มันจังแซ่บนะพูดเล่นใส่ช้อนเดียวนี่แหละทุกคนแล้วก็คั่วปลาแดกให้มันหอมๆให้มันแบบมีกลิ่นไหม้ๆสักนิดนึงอันนี้พี่จำพี่สาวมาเพิ่นพาเห็ดนะจำพี่เล่นแต่พี่สาวบอกว่าเอามันใหม่ๆจักหน่อยน่ะนะมันจังหอมมันจังแซ่บแบบนี้ก็คือเอาใส่เห็ดลงไปทุกคนเบ้ยมันก็จะเสียงซูซ่าเลยแล้วก็จะเป็นใส่เห็ดเข้าไปใส่ผักหวานลงไปเติมน้ำลงไปทุกคนโอ้ยใส่ลูกโดดซะดันเนาะเบลไม่ใส่พริกนะทุกคนเพราะว่าลูกคงจะกินด้วยน้องอนาก็จะชอบซดน้ำปลาแดกแซ่บๆเนาะบ่ใส่พริกจ้ะแต่ว่าเราเปลี่ยนมาใส่เป็นลูกโดดแทนกัดลูกโดดเข้าไปโอ้ยหูพึ่งเลยด่ะ เสียดายเนาะทุกคนใบย่านางเบลก็ให้พี่เบลเก็บมาให้แล้วนะทุกคนเบลว่าจะแบบขยี้ใบย่านางเบลก็เลยขยี้ใบย่านางอ่ะเพราะว่าไม่ได้แกงหน่อไม้ขยี้ใบย่านางเอาใส่ถุงแล้วก็ไปแช่ช่องฟิตไว้เผื่อว่าได้เอาหน่อไม้ไปเจอแหนงหน่อไม้อีกอยากกินแบบแหนงหน่อไม้แบบแข็งๆอ่ะทุกคนเอามาต้มทุบๆเอามาต้มหน่อยเอามาแกงมันแซ่บนะลูกกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเราก็มาซื้อแช่ช่องฟิตไปเบิดค่ะเราเอามาแกงนี่ก็อร่อยเหมือนกันน้ำฝุดลงมาแล้วหอมห่วยๆเลยหอมน้ำปลาแดกปลาแดกแม่เหรียญอร่อยมากทุกคนแต่หาปลาแดกที่มันแบบว่าหาน้ำปลาร้าที่มันอร่อยนี่ค่อนข้างแบบยากนะทุกคนมีแบบน้ำปลาร้าแม่เหรียญนี่แหละอร่อยเอามาตำส้มตำทำกงทำแกงเนี่ยก็แซ่บกะเลิศคืออย่างนี้เด้อทุกคนค่ะมันบ่พอบ่นัวก็เทหยั่วปลาแดกลงใส่ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายเลยใครอยากใส่น้ำปลาก็จะอย่าไปใส่น้ำตาลเด้ออาหารอีสานเขาไม่ใส่น้ำตาลเด้ <laughs> ใส่แค่ผงชูรสน้ำปลาแดกน้ำปลาร้านั่นแหละทุกคนใส่น้ำปลาเล็กน้อยก็ได้ใครจะบ่ใส่ก็ได้แค่นี้ก็แซ่บใส่ใบแมงลักลงไปทุกคนทิ่มโป๊ะลงไปปิดไฟได้ค่ะทุกคนอู้ยหอมมากอร่อยมากทุกคนแซ่บแห้งซดน้ำโกโก้อันนาก็ชอบซดน้ำปลาร้าน้องชอบมากทุกคนวันนี้ก็จะทอดไข่เจียวให้ลูกเหมือนเดิมเหลือไข่อยู่2ลูกในตู้เย็น คิดอยู่ว่าถ้าลูกน้องอดินไม่กินแกงเห็ดกับเราก็จะทอดไข่นี่แหละให้ลูกกินจ้ามีหลานอยู่คนนึงและหลานชายคนเล็กมานอนด้วยวันนี้ก็เลยจะทอดไข่เจียวสู่หลานกินเด็กๆก็ชอบกินไข่เจียวเนาะแล้วทุกคนก็แบบว่าอยากให้เบลเอาผักเอาอะไรให้ลูกกินวันนั้นเบลก็ผัดผักอยู่นะแต่ว่าเบลไม่ได้ถ่ายคลิปเฉยๆทุกคนก็มีน้อยแหละก็จริงๆแหละเห็นแบบลูกกินผักน้อยอะไรเงี้ยน้องไม่ค่อยกินเบลก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะทุกคนว่าลูกไม่กินผักอันนี้คือยอมรับเลยว่าเราก็พยายามทำให้ลูกกินแต่ว่าลูกมันก็บ่กินแม่ค่ะบ่รู้ว่าจะเฮ็ดจังไดก็อันไหนที่เขาชอบก็คือทอดไข่จังซี่แหมเราก็ทำให้กินเพราะว่าลูกก็จะได้กินข้าวเนาะถ้าเขาไม่กินอย่างเงี้ยไม่กินผักทำผัดผักมาก็บ่กินไม่กินข้าวบ่เจริญอาหารก็งอแงฮ้องไห้เอาแต่ใจอย่างเงี้ยก็คือทอดไข่ดาวให้กินแต่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเรื่องผักนี่ทุกคนน้องก็ไม่ค่อยชอบกินทั้งอดินทั้งอนาเลยกินยูแครอทบรอกโคลีถ้าต้มให้ต่างหากนะแต่ถ้าเป็นแบบว่ากับข้าวเนี่ยน้องไม่ค่อยชอบกินเลยแกงจืดวันนั้นก็ทำนะทุกคนแต่ว่าแกงจืดมันบ่จืดสมชื่อแล้วมันเป็นแกงเค็มนะเพราะว่าใส่รสดีเยอะไปหน่อย <laughs> มันก็เลยเป็นแกงเค็มเลยทำกับข้าวไม่ค่อยอร่อยด้วยแหละลูกก็เลยบ่ค่อยอยากกินอาหารไทยปานใด <laughs> เอาจริงนะทุกคนจะอร่อยที่สุดก็คือไข่เจียวนี่แหละไข่เจียวอย่างเงี้ยของทอดเรารอดอยู่แต่ถ้าเป็นกับข้าวนะไม่อร่อยจริงๆเหมือนหลานไปว่า <laughs> บ่แซ่บแกงจืดก็เป็นแกงเค็มนะทุกคนเค็มมากเลยก็เลยแบบลูกก็เคย กะว่าจะกินแบบเต้าหู้กะว่าจะกินแบบแครอทซิมเข้าไปคำนึงอ้ายบ่เอาเลยจ้ะลูกเบลก็บ่เอาเลย <laughs> แกงเห็ดของเราก็อร่อยมากใครสนใจสั่งสินค้ากุนเชียงอาหารทะเลนะคุณปลาร้าบองแบบสุกแบบผัดมีหมดเลยนะคะแบบดิบก็มีใครสนใจทักมาเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลนะคะสวัสดีค่ะ